ราชบุรี - คุณยายถูกเลขเด็ดรางวัลใหญ่ 2 ใบ เลยต้องเอาหลานชายมาแก้ผ้าวิ่งแก้บน คุณยายวัย 66 ปี ถูกรางวัลที่ 5 ถึง 2 ใบจากต้นผึ้งคู่ จนต้องนำหลานชายทั้งสองมาแก้ผ้า วิ่งแก้บน เผยอยากได้โชคต้องบนแปลกๆ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ต้นผึ้งคู่ที่ตั้งอยู่ภายในตลาดไกวเปล เฌอซี๊ญ่า ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี หลังได้เห็นคลิปที่มีสองหนุ่มน้อยแก้ผ้าวิ่งแก้บน ต้นผึ้งคู่ เป็นจำนวน 3 รอบ หลังคุณยายได้บนบานศาลกล่าวกับต้นผึ้งคู่ว่า หากถูกรางวัลใหญ่ในงวดนี้ จะนำหลานทั้งสองมาวิ่งแก้บน จนล่าสุดงวดที่ผ่านมาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 5 จำนวน 2 ใบ ได้รับเงินรางวัลหลังหักภาษีเกือบ 40,000 บาท ทำให้ต้องเกลี้ยกล่อมหลานให้มาวิ่งแก้บน โดยแบ่งเงินรางวัลที่ถูกให้หลานชายทั้งสองคนคนละ 2,000 บาท นางอรพิน เพียงทองภูมิ อายุ 66 ปี คุณยายที่ถูกรางวัลที่ 5 ถึง 2 ใบ ได้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า คุณยายได้มาขายของอยู่ที่ตลาดไกวเปเฌอซี๊ญ่า โดยทุกงวดก่อนวันหวยออก คุณยายและพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ ตลอดจนนักเสี่ยงโชคจากที่อื่น จะมาขอเลขเด็ดจากต้นผึ้งคู่กันอยู่บ่อยๆ ซึ่งคุณยายก็ถูกอยู่บ่อยครั้ง แต่เป็นรางวัลเล็กๆ จนก่อนหวยออกในงวดที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา คุณยายได้ขอเลขเด็ดได้เลข 838 คุณยายจึงบนกับต้นผึ้งคู่แบบทีเล่นทีจริงว่าหากถูกรางวัลใหญ่ในงวดนี้ เธอจะเอาหลานชายทั้งสองคนมาแก้ผ้าวิ่งแก้บน รอบต้นผึ้งคู่ 3 รอบก่อนที่จะเอาเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชค จนวันหวยออกคุณยายนำลอตเตอรี่ออกมาตรวจก็พบว่าไม่ถูกรางวัลเลขท้าย จึงกะจะโยนลอตเตอรี่ทิ้ง แต่ญาติของเธอบอกให้ลองตรวจรางวัลอื่นดูก่อน เผื่อถูกรางวัลอื่น เธอจึงให้ญาติตรวจดูก็พบว่าถูกรางวัลที่ 5 เป็นเลข 592838 จำนวน 2 ใบ เธอจึงดีใจเป็นอย่างมาก แต่คุณยายคิดได้ว่าได้บนไว้ว่าจะเอาหลานมาวิ่ง แก้ผ้าแก้บน ซึ่งหลานคงไม่ยอมมาแก้บนให้แน่ๆ จึงนำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงิน และไปบอกกับพ่อแม่ของหลานชายว่าจะจ้างแก้ผ้า วิ่งแก้บนโดยให้ค่าจ้างคนละ 2,000 บาท หลานๆจึงยอมมาแก้บนให้ วันที่นำหลานชายทั้งสองคนมาวิ่งแก้บนก็คือช่วงบ่ายๆของวันที่ 21 ตุลาคม แต่เพื่อนๆของคุณยายเห็นเข้าจึงพากันถ่ายคลิปแล้วเอาไปลงในเฟซบุ๊กจนมีเพื่อนบ้านหลายคนมาสอบถามเรื่องราวกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งที่ผ่านมาคุณยายได้บนถวายน้ำแดง ดอกไม้ธูปเทียนและพวงมาลัย แต่ครั้งนี้ถูกรางวัลใหญ่ คุณยายเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะที่คุณยายบนของแปลกๆ จนทำให้ถูกรางวัลใหญ่ถึง 2 ใบ news24 สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน